ตอนนี้นะคะไอก็อยู่ที่ Impact Arena เมืองทองธานีอีกหนึ่งครั้งนะคะหลังจาก
มีคนหนึ่งแต่งตัวอย่างกับ กระโปรงเป็นชั้นเจ็ดริ้ว อย่างกับกรอบเพชรเจ็ดสี
Acting โคตรเวอร์เลยอะไม่ได้เข้ากับหน้าเลยนะ
ตบเลยละกันไม่พูดพร่ำทำเพลง
ไม่เป็นไรอ่ะ
คือน้องก็แค่อยากจะให้พี่มุตา น้องเข้าข้างพี่มุตานะคะ
เป็นซุปตาหรือยังพี่ก้อง
ดังแล้วพี่อ้ำหรือยัง
เราไม่ต้องว่ากล้องอย่างนี้อ่ะ กล้องแบบอะไรอ่ะ
เนทเนทสวยไหม น้องก็บอกว่าเออเพลงเพราะแล้วก็เนทสวย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะไอก็อยู่ที่ Impact Arena เมืองทองธานีอีกหนึ่งครั้งนะคะ หลังจากที่คอนเสิร์ต week สุดท้าย ครั้งนี้ก็ได้มาเหยียบอีกครั้งหนึ่งตื่นเต้นเสียวสันหลังวาบวาบมันสูงมากเพราะตอนที่มาร้อง week สุดท้ายเนี่ย ก็ไม่เคยขึ้นมาอยู่ในฐานะคนดูขนาดนี้แล้วไอก็ ขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้วก็รู้สึกว่าแบบ มันใหญ่มากอะ ก็ตื่นเต้นมากค่ะวันนี้พวกเราทั้ง สิบสอง คนก็เตรียมตัวมาอย่างดีเพื่อที่จะซ้อมใหญ่ เวทีข้างล่างเนี่ยก็กำลังอยู่ในระหว่างการประกอบร่าง ซึ่งใกล้จะเสร็จแล้ว ตอนนี้เหลือแค่ตรงช่วงท้ายแล้วแบบ มันดูแบบว่าใหญ่โตกว่าเดิมเยอะมาก เพราะว่า ครั้งนั้นเนี่ยเราก็ว่าใหญ่แล้วใช่ไหมคะ ครั้งนี้คือมันยิ่งใหญ่กว่า แล้วก็คิดว่าคนดูก็คงจะคาดหวัง ก็ ความรู้สึกที่แบบว่าได้มาร้องอีกครั้งหนึ่งอ่ะมันก็ตื่นเต้นมากเพราะว่ามันไม่เหมือนครั้งเดิมแล้ว คราวนี้คือเราโตขึ้นเราออกมาจากบ้านแล้วเราก็ได้แบบมีการเรียนมาแล้วสี่เดือน คนดูก็ต้องแบบเหมือนอยากรู้ว่าแบบเราจะทำโชว์ออกมาเป็นไงบ้าง ก็ตื่นเต้นมากค่ะจำได้ว่าวีคสุดท้ายเนี่ยขึ้นไฮดรอลิกขึ้นไปสี่เมตร แล้วก็ครั้งนี้จะมีอีกไหมก็ไม่รู้อาจจะมีแบบคราวนี้อาจจะโหนสลิงมาตั้งแต่ทันเดอร์โดมมาจนถึงเวที Impact เลยก็ได้ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ ติดตามการซ้อมใหญ่ของเราเนี่ยบนเวทีจริงของจริงเสียงจริง แสงจริงแบบนี้เนี่ยจะเป็นยังไงอยากให้ทุกคนติดตามกันในรายการ True Moment ค่ะ
เอาเลขอะไร เอาเลขอะไรเลขอะไร
สี่ห้า
ดีครับ คุยแอนเข้ากลุ่มครับ เข้า pattern เมื่อกี้ครับ
ตอนนี้นะคะ บนเวทีค่ะ เป็นการซ้อมของหนึ่งโชว์ที่แบบว่าเรียกว่าแซ่บเวอร์เพราะว่าถ้าใครได้ดูแล้วเนี่ย ก็คงพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า มันแบบเกินคาดอ่ะใช่ไหมหลายคนก็คงคิดอย่างนั้นเหมือนกันนะคะ ก็เป็นโชว์ของ สี่หนุ่มและคุณครูป้าแจ๋วของเรา มันเลิศมากจริงๆ ตอนนี้ทุกคนก็กำลังแบบว่าขมักเขม้นค่ะในการทำอะไรหลาย ๆ อย่างเลยอย่างด้านข้างนี้เขากำลังประกอบเวทีกันอยู่ ด้านบนก็แบบว่าจัดแสงสีเสียงเพื่อคอนเสิร์ตของเราสุดฤทธิ์ก็ทุกคนก็กำลังเหนื่อยมากในขณะที่ไอก็กำลังแบบว่าสวย ๆ เป็นพิธีกร
ห้าหกเจ็ดแปด ยังอย่าให้เกินไฮดรอลิกนะ
ระหว่างที่ หนุ่มสองหนุ่มดาวเต้นนะคะกำลัง blocking กันอยู่บนเวทีเนี่ยไอก็ จะต้องเตรียมตัวแล้วเพราะว่าคิวต่อไปเนี่ยเป็นคิวของไอที่ต้องขึ้นไปซ้อมเหมือนกัน ก็เดี๋ยวตอนนี้ไอ ก็ต้องซ้อมเต้นอยู่ข้างล่างก่อนเพราะว่าเวทียังไม่ว่าง ตอนนี้ท่าก็แบบว่าเป๊ะมากแล้ว แต่ว่าแบบเพื่อให้คนดูเนี่ยแบบประทับใจมากๆ ก็ต้องซ้อมให้มันหนักค่ะ เพราะว่า กันเหนื่อย <laughs> ก็คอยดูกันค่ะเดี๋ยวจะขึ้นไปซ้อมแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกัน
Let's go down. Let's go down. Hey, hey, feel your heartbeat. Hey, hey, shake your body. Hey, hey, feel your heartbeat. Hey, hey, shake your body.
เธอทำไมไม่พูดออกมา เธอทำไมไม่บีบหัวใจ
ต่อให้รักเธอ ก็รักไม่ได้
ไหนคิดจะเปลี่ยนก็ลบเขียนได้ไหม ไม่มีรอยให้เห็น
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็เราทำการซ้อม อย่างสุดความสามารถและเต็มที่นะคะเหงื่อไหลใครย้อยไปทั่วเรือนร่าง
เม้นข่าวลง
เวอร์เวอร์
ใช่ ก็ตอนนี้นะคะ เราก็ต้องขอ ลาไปก่อนเพียงเท่านี้เจอเจอกับเออขอตัวไปซ้อมต่อนะคะเจอเจอพวกเราใหม่นะคะทาง True Moments ค่ะ
ครับก็เคมีได้มีโอกาสกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ Impact Arena เมืองทองธานีแห่งนี้ แต่ขอบอกว่าครั้งเนี้ยคุ้มแน่เพราะเต็มที่มาก มีคนหนึ่งแต่งตัวอย่างกับ กระโปรงเป็นชั้นเจ็ดริ้ว อย่างกับกรอบเพชรเจ็ดสี
Acting เวอร์เลยอ่ะ ไม่ได้เข้ากับหน้าเลยนะ
ครับก็เคมีได้มีโอกาสกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ Impact Arena เมืองทองธานีแห่งนี้หลังจากที่ ครั้งที่แล้วได้ไปเซอร์ไพรส์น้องๆ คราวนี้เราก็ทั้ง สิบสอง คนก็เรียกได้ว่ามาเตรียมคอนเสิร์ต อันยิ่งใหญ่ให้กับคุณผู้ชมก็จะบอกว่าบรรยากาศการซ้อมแล้วก็การซ้อม เราห่างหายจากการซ้อมแบบนี้ไปนานมาก หลังจากที่เราอยู่ในบ้านเราก็ run through ทุกอาทิตย์แต่ว่าครั้งนี้ เราซ้อมแต่ในห้องซ้อมแล้วมาเจอเวทีจริง ย่อมมีแน่พลังมันอาจจะลดหายไป ก็ต้องจูนใหม่เวทีใหญ่มาก อีกอย่างมันเป็นคอนเสิร์ตที่ เป็นร้องเพลงเต็มๆของทุกๆคนอย่างเงี้ยครับ เต้นต้องเต็มร้องต้องเต็ม เพราะฉะนั้นพลังที่เราต้องส่ง เต้นท่าอะไรมันต้องชัด แล้วก็การร้องมันก็ต้องส่งอารมณ์มันก็ต้องส่ง จะบอกว่ามัน ตอนเนี้ย ซ้อมวันแรกมันเหนื่อยมาก อารมณ์ก็ต้องปล่อย เสียงก็ต้องเปล่ง เต้นก็ต้องสุด มันสุดยอดจริง ๆ แล้วก็เวทีอย่างที่บอกใหญ่มาก แล้วคนดูเนี่ยรายล้อมไปด้วยคนดู มันเป็นอะไรที่ เราคิดในใจว่าเฮ้ยถ้าทำไม่เต็มที่อ่ะคนก็จะคิดว่า ซื้อบัตรมาดูไม่คุ้ม แต่ขอบอกว่าครั้งเนี้ยคุ้มแน่เพราะเต็มที่มาก เหนื่อยไหมเหนื่อยแต่เคว่ามันคุ้มแน่กับการเหนื่อยถ้า มีกระแสตอบรับจากคนดูที่ดี เพราะว่ายอมเหนื่อย ให้ทุกคนได้มีความสุขแล้วก็ เป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆ แต่ละบทเพลงแต่ละโชว์มัน มันหาที่ที่จะบรรยายไม่ได้เลยจริงๆ เพราะว่าเคมั่นใจแน่ว่าไม่มีใครเคยทำที่ไหนมาก่อน ซิงเกิลใหม่ของ หก คนที่ได้ร้องที่นี่ก็เพราะ ด้วยเรื่องราวอะไรต่างๆ มันเหมือนเรามาดูที่มีครบทุกรสชาติ ตั้งแต่ สุขเหงาเศร้าจนถึงความรักสมหวัง หรือแม้กระทั่งโชว์เต้น เคเชื่อว่าทุกคนคาดหวังว่า หนึ่ง ร้องจะต้องดี เต้นจะต้องเป๊ะ performance จะต้องดี เคเชื่อได้ว่า True เอ เอฟ ก้าวเกินคาดคุณได้เจอทุกแบบแน่ครับ ตอนนี้ผู้หญิงกำลังซ้อมเต้นอยู่นะครับ
อ่ะต่อครับ
แล้วก็
ต่อเมื่อกี้เสร็จปุ๊บ
เป็นคิวของ
เดินขึ้นมา
ผู้หญิงทั้ง
ท่อนเข้า
ทั้งหมดเลย
ฮุก เดินขึ้น
แต่ว่าติดใจอย่างเดียว มีคนหนึ่งแต่งตัวอย่างกับ
ฮุกครับเดินขึ้นแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งเอาใหม่เอาใหม่ถอยกลับไปก่อน
เดินตลาดอตก
pattern คือน้องเนทอยู่เบอร์สี่ลูก
จะใครซะอีกล่ะ พี่ป้าโอปอไง
โอปออยู่เบอร์สี่ครับเนทอยู่เบอร์สี่โอปอเบอร์สี่
กระโปรงเป็นชั้นเจ็ดริ้ว
แล้วก็หนูอย่าขยับไป สี
อย่างกับกรอบเพชรเจ็ดสี
่ สอง แล้วก็ ไอเป็นศูนย์จุด
รองเท้าบูทสินึกว่าเกิร์ลเจนนะจ๊ะ
ศูนย์จุดห้า
แต่นางแอบ
โอเค
พี อาร์ ตัวเอง
ใน pattern นี้อ่ะ
ใส่เสื้อสีชมพู
ท่อนเดินครูเบลครับเดินมาอยู่ที่ไฮดรอลิกโซนหน้า
แล้วมีการบอกว่า วี สิบสองอย่างเงี้ย
ให้เข้ากัน
ไม่รู้จะเต็มไปไหน ขนตาถ้ากล้องซูมดีๆเนี่ย
เออ ใครอยู่ตรงไฮดรอลิกที่ครูเบลยืน
ยาวเลยขนคิ้วนางอีกอะจริงๆ
มีไหม มีไหม
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีไฮดรอลิกยกขึ้นนะครับ
กระโปรงเนี่ย ลูกไม้ สามสี่ชั้น
ไฮดรอลิกจะยกขึ้นเสร็จ
อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าไม่
ปุ๊บ เข้าท่า
ไม่ใช่ว่าจะสวยหรืออะไรแต่แบบอย่างเงี้ยตอนตอนเจอครูแอนก็บอกว่าเออแถวบ้านครูแอนกระโปรงอย่างเงี้ยเขาใส่นอน
ตรงนั้นแหละต่อ ก็ เซตหกหกหก
นางจะจัดเต็มในเรื่องเสื้อผ้าแล้วก็ acting และท่าทางตลอด
ต่อมาใบหม่อนสี่โอเคสี่แพทเบอร์
อย่างที่บอกนางเป็น อย่างนี้ดีกว่าการแต่งตัวของป้าโอปอเนี่ย
สามเนส เอ่อ
มันก็ถือว่าโอเคแต่แบบเราเคก็จะมีคำถามตลอดว่า
ป๊อป เดินขึ้น เบอร์หนึ่ง
อะไรเอ่ยไม่เข้าพวก
ไฮดรอลิกป่ะ
นางนั่นแหละ
ไฮดรอลิกเดินมาหน้าได้
ก็นะตามนั้น
อ่าโอเค
มันเป็นไรไม่รู้ป้า acting โคตรเวอร์เลยอะไม่ได้เข้ากับหน้าเลยนะ
ตบเลยละกันไม่พูดพร่ำทำเพลง
ขนตา เปียผมเปียผมใหม่ดิเปียผมใหม่ดิ
เปียผมใหม่ดิ อ่ะดูรูปดูรูปป้าดูรูปสมัยก่อนสิ
เปียผม
ดูดิ ป้าเปียผมข้างหน้าได้ด้วยอ่ะ
เปียผมสิ
มันเป็นไรอ่ะ
แค่ผม
เสียงจะแหบแม่ง
แค่ผมไม่ได้
ไปดีกว่ามันน่าจะไม่ไหวแล้ว
เคยเป็นเมียน้อย นกเข้าใจนะคะ นกเข้าใจว่าพี่มุตารู้สึกยังไง นกจะไม่ยุ่งเรื่องของพี่มุตา แต่นกแค่อยากจะทำในสิ่งที่ถูกต้อง
น่าสงสารจังเลยนะคะ หน้าตาอย่างเงี้ย
ค่ะ คือนกก็แค่อยากจะให้พี่มุตา นกเข้าข้างพี่มุตานะคะ
เหนื่อยไหมคะ เหนื่อยไหมจ๊ะ
เหนื่อย พี่มุตากำลังพูดถึงเรื่องอะไรอะคะ
เป็นนกสองหัวนี่เหนื่อยมากไหม
พี่มุตา พี่มุตา
เรียกฉันทำไม
ทำไมพี่มุตาทำกับน้องอย่างนี้ นกทำผิดพลาด
ขอ ขอจบ ขอจบฉากนี้เพียงเท่านี้ค่ะ ป้าโดนเสี้ยนตำค่ะ บ๊ายบาย
เป็นซุปตาหรือยังพี่ก้อง
ดังแล้วพี่อ้ำหรือยัง
พอพี่ก้องมีฟองสบู่ติดตัวก็เลยมาไม่ได้
ใช่เพราะแบบเหตุผลแค่พี่ก้องมีฟองสบู่ติดตัว เออขอไม่ร่วมเฟรมแล้วไม่ร่วมงานนะจ๊ะ
ขอเป็นคู่แทน
เราไม่ต้องว่ากล้องอย่างนี้อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กล้องแบบอะไรอ่ะ
เนทเนทสวยไหม น้องก็บอกว่าเออเพลงเพราะแล้วก็เนทสวย
พี่ก้อง
ทำไมช้าอย่างเงี้ย นี่เป็นซุปตาหรือยัง
อาบน้ำเองเหรอ
เป็นซุปตาหรือยัง
เป็นซุปตาหรือยังพี่ก้อง
ดังเท่าพี่อ้ำหรือยัง ชั่วโมงนึงนี้แสนห้านี่ถึงหรือยัง
ใช่ไหมถึงไหม
ถ้ายังไม่ถึงแบบอย่าทำตัวอย่างนี้โอเคปะ
ใช่คือตอนแรกเนี่ยคิวพวกเราอ่ะคนแรกแต่ตอนเนี้ย
คิวที่เจ็ดแล้วอ่ะ
ใช่
ไม่เป็นไรหรอกแต่แบบ
ไม่เป็นไรแต่แบบ
แต่เสียเวลามากอ่ะ
คือต้องเลื่อนคิวเขาหมดเลยเขาก็เดือดร้อนกันหมดพี่ก้องลำบากกันหมดเลยอย่างเงี้ย
ลำบากกันหมดทีมงานตรง stage
พี่ก้องต้องไป
ให้วุ่นวายเลยอ่ะ
ใช่ตะกี้แบบวุ่นวายมาก พอพี่ก้องมีฟองสบู่ติดตัวก็เลยมาไม่ได้
ใช่เพราะแบบเหตุผลแค่พี่ก้องมีฟองสบู่ติดตัว
เออ
ก็เลยมาไม่ได้ เฮ้ยแล้วแบบ
คือคือ
คือ
แล้วพวกเราก็ผิดไปด้วยเข้าใจป่ะก็รู้สึกแย่ไปด้วยอ่ะ
เออพวกเรา ทำไมแบบ
แบบ
น้องเรื่องเยอะน้องแบบไม่มาตามคิวอย่างเงี้ย
ใช่ตะกี้ทีมงานวุ่นวายมากเลยนะเหมือนตะกี้เหมือนเรารู้สึกเหมือนเราโดนด่าไปด้วย
เออเราโดนด่าเยอะมากอ่ะแล้วพี่ก้องก็มาปุ๊บพี่ก้องก็สวัสดียิ้มนู่นนี่นั่น
มีอะไรกันอ่ะ
แค่เนี้ย
อะไรอ่ะ
ปากเผื่อพี่ก้องอยู่
เออ
ขอโทษนะเราขอโทษจริงๆคือแบบ ก็อาบน้ำอ่ะแล้วไม่มีคำแก้ตัวคือเราก็รู้ว่าเรา
ใช้เวลา
เออเออก็ก็จบตรงนี้แหละ
ใช้เวลาปะ วันนี้มาซ้อมไม่ได้มาอาบน้ำโอเคปะซ้อมสักคิวยังไม่ได้เลยอ่ะอาบน้ำทำไมอ่ะ
โตจะตายแล้วแค่นี้
อะไรนะนี่อะไร
เดี๋ยวเราคนนี้อะไรเนี่ย
อะไรคือคุยกับพี่ก้องอยู่
มาช่วยไง
ไม่ไม่จำเป็น
ไม่ไม่ไม่เราพูดถึงคิวเราสามคน
เออโอเคนะ
โอเคนะ
ไบไบอยู่ในที่ของไบก่อน
เดี๋ยวไปคุยด้วยเดี๋ยวไปคุยด้วย
เมื่อกี้โดนด่าเยอะมากอ่ะ
เราเรารู้สึกแย่มากตอนนี้พี่ก้อง
พี่เบียร์ครับ
ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวแบบ ก็อย่าทำอีกแค่นั้นแหละ
เออเออ คือคือได้ได้โอเคครั้งนี้แต่ครั้งหน้าแบบเออทีมงานขอขอไม่ร่วมเฟรมแล้วไม่ร่วมงานนะจ๊ะ
ขอเป็นคู่แทน นะไม่ไม่ไม่เป็นไรไม่
ไม่เป็นไรพี่ก้อง ก็ตามนั้นแหละ
มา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  พี่ก้องมาพี่ก้องมาโอ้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 
ก้องอย่าร้อง
ไม่เป็นไรได้ได้งานนี้งานเดียวมา
มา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 
ไม่ขึ้นวันนี้
ไม่เป็นไรนะ
ไม่เศร้าอ่ะ เราล้อเล่น
พูดเล่นอีบ้า
แล้วเหรอ ออกรายการไงทางรับเธอดูแบบว่า
โอ้ยพี่แล้วพี่ถ่ายทำไมเนี่ยผมหน้าเหี่ยว
หน้าเหี่ยว พูดเล่นพูดเล่น แบบอุ้ยเอาจริงอะ
ใจตกไปอยู่ตะตุ่มแล้ว คือแบบตอนนี้หน้ายังเสียทรงอยู่เลยเนี่ย
หน้ายังเสียอยู่เลย
เออว่าตอนนี้หน้าเสียทรงมาก
กูเป็นคนสลัดอารมณ์ออกยากมาก
เอ้ยใจเย็นๆพี่ก้องไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ยทำไงดีเนี่ย จะร้องไห้อ่ะ
เฮ้ยว้าวเล่นโอ โอ
เดี๋ยว acting เราดีไงเออ
้ ใจเย็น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 
เมื่อสักครู่นะครับ กล้องโดนจัดโปรโมชั่นหนักมากเลยครับ จากเคและบอมเบย์นะฮะ ก็ตอนนี้ยังเหี่ยวและยังเศร้าไม่หายเลยนะครับ คือเรื่องของเรื่องมันก็มีอยู่ว่ากล้องอาบน้ำอยู่ เพราะว่าหลังจากการไปแบบว่าให้สัมภาษณ์แล้วออกสื่อโปรโมทคอนเสิร์ต แล้ว ก็แบบว่า กลับ มาที่ Impact ไงครับ ไม่อยากให้แบบมีเหงื่อหรืออะไรเงี้ยเพราะว่ามันแพ้อะไรเงี้ยครับ ก็เลยอาบน้ำแต่พอลงมาถึงเราก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเอ้ยเขาสวัสดีเพื่อนๆอย่างเงี้ยทุกคนก็แบบ เคกับบอมเบย์ก็วีนกล้องแล้วบอกว่า มันไม่ใช่เวลาอาบน้ำป่ะ นี่มันเวลาซ้อมคอนเสิร์ต นี่ถ้าอยากอาบน้ำไม่อาบที่บ้าน คือร่วมงานเฟรมเดียวงานเดียวจบ ก็ก็เลยแบบว่า พี่ขอโทษ ให้อภัยพี่ได้ไหม เขาบอกว่าไม่ได้ คนอื่นเขาเปลี่ยนคิวหมด เห็นป่ะนี่เคพูดนะครับ ก็ก็เลยบอกว่า ไม่รู้ทำยังไง เมื่อกี้เลยแบบ เศร้ามาก หัวใจผมตกไปอยู่ที่ตาตุ่ม แล้วก็รู้สึกแบบอยากเสียน้ำตาเบาๆครับ แล้วก็รู้สึกแบบ ทำไมอ่ะสำนึกแล้วอ่ะ สำนึกแล้วบอกว่า ก็เข้าใจว่ามาผิดไม่ไม่แก้ตัวด้วย แต่ ทำไมต้องมาว่ากันขนาดนี้อ่ะ
ทำไมเรียกน้ำตาด้วยอ่ะ
ทำไมอ่ะทำไมต้องแบบ
เดี๋ยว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  หยุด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 ตรงนี้
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุดพักไว้ตรงนี้ก่อนคือจะ
ทำไมอ่ะทำไมต้องว่ากล้องอย่างนี้อ่ะ
ไม่ต้องทำคือฟังฟังฟัง
หยุดเดี๋ยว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 
กล้องแบบอะไรอ่ะ
คือท่านผู้ชมครับคือ <laughs> จะบอกว่าตอนแรกมันเป็นคิวของพวกเราสามคน
อ่า
แล้วก็พี่พี่ทีมงานก็บอกว่า
คือเขาก็เรียกแล้วว่า
อ่าเรียกแล้วอาเคก้องบอมเบย์
มา
เคกับก้องอ่าพี่เคกับ
ก็มาเรียกพี่ในห้องน้ำแล้วอ่ะพี่อาบน้ำอ่ะ
แต่
แต่อยู่ไหนก็อยู่ในห้องน้ำ
ใช่อยู่ในห้องทำเออตัวรถสบู่อยู่แล้วไม่ได้ออก ซึ่งถ้าถามความจริงนะเออมันควรเปล่า
เออ
ก็บอกแล้วว่าอาบน้ำอ่ะก็บอกว่า ขออาบน้ำแป๊บหนึ่งก็แบบ
ใช่แป๊บหนึ่งได้แต่ว่า
ใช่แป๊บนึงแต่ว่าเออแบบ
พอพี่ก้องบอกเออขอสิบนาทีแล้วก็แบบขอเป็นห้าได้ไหม แล้วบอกว่า
พี่ก็บอกได้พี่ก็อาบเพราะ
เออแล้วแล้วเขาก็เงียบไป
เมื่อกี้
ก็เงียบไปแต่สุดท้ายที่เวลาประมวลทั้งหมดยี่สิบนาทีไง
ใช่ประมาณ
ไม่ถึง
เนี่ย เขาก็เลยเลื่อนคิวกันแบบว่า
อย่าอย่าก็ เออคิวพวกเราคือแบบร่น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 มาเรื่อย
ใช่ครับแล้วมันก็ทำให้การทำงานล่าช้าแล้วก็แบบเออพวกเราก็มีงานต่ออย่างเงี้ย
ๆไม่แล้วตะกี้ก็คุยเคลียร์กันแล้วแต่ว่าตอนเนี้ย
เคลียร์กันแล้วแต่พี่ก้องก็ไม่ยอมจบไงพี่ก้องก็บัฟเราให้คนดูว่าเราดูผิดอ่ะ
เออไม่ไม่จบ เออแล้วเราดูแย่อย่างเงี้ย
ทั้งๆพี่ก้องเป็นคนสายอ่ะ
เออคือเราทำงานเราก็แบบตรงเวลาเปล่าพี่ก้อง
ใช่
เออ
คือแบบทำงานเขาว่าไงก็ว่างั้นไง
ใช่แล้วแบบมาเรียกน้ำตาทำไมอ่ะ
เออพอเหอะไม่ต้องพูดอะไรแล้วเออเออโอเค
ไม่เป็นไรเราให้อภัยนะไม่เป็นไรพี่ก้อง
เออให้อภัยได้นะเออไม่เป็นไรเออไปละ
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะ
โอ้โห หลังจากที่ได้ฟัง Someone Like You ของเนสและใบหม่อนไปเนี่ย มันสุดยอดมากๆ มันเพราะมากๆ แต่เคเห็นหนึ่งบุคลากร <laughs> เรียกได้ว่าบุคลากรเลยดีกว่า ที่มีความฟินและมีความสุขมากครับ คนนั้นก็คือ ฮัลโหล เอ้ยเป็นไงจ๊ะหลังจากที่ฟังเพลง Someone Like You ไปแล้ว เพราะไหม เพราะไหม
เพราะ
ใครอ่ะถามไปใครร้องเพราะสุด
ก็เท่าๆกัน
อ่า
ก็ต้อง
ไม่ไม่ไม่
ดูไง
ทำไมต้องคิดทำไมต้องคิด เอออะไรเงี้ยอ่ะแล้วใครสวย เนสสวยไหมเนสสวย
อย่ามา
เนสเนสสวยไหม
ฮะ
เนสสวยไหม
สวย
ไม่เอาก็
สวย
เออตอบแบบ
พี่เคว่าสวยไหมอ่ะ
พี่ก็โอเค
เออก็
ไม่ไม่พี่ถามไบร์ทเนสมันสวยอยู่แล้วแต่พี่อยากถามไบร์ทว่า
ก็สวย
เนสสวยไหม
สวยครับ
ชอบไหม
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
เออไม่เออแบบชอบไหมมีแบบไม่หมายถึงแบบชอบไหมผู้หญิงหน้าตาอย่างนี้แบบชอบโชว์โอเคชอบโชว์นะเออก็ไม่มีอะไรนะครับ
ไอพี่เคนี่ตลอดเลย
น้องก็บอกว่าเออเพลงเพราะแล้วก็เนสสวย ย้ำว่าเพลงเพราะเนสสวย
จะมีเพียงเสียงเธอกับฉัน และไม่มีวันที่ฉันและเธอจะเดินจากกันไปที่ไหน
กี่รอบก็ได้ค่ะ
ซ้อมได้หรอกอีกรอบไหมครับแล้วก็
เอาเลยผมฟิน
เอ เอฟ เก้า เกินคาดใช่ไหมครับ เดี๋ยวต้องเจอ เอ เอฟ แปด ร้ายกาจครับผม เดี๋ยวเจอกันครับ
น้องๆ เอ เอฟ เก้า เกินคาด เดี๋ยววันที่เจอกันที่ขอนแก่นเรามาเจอกันกับ เอ เอฟ แปด ร้ายกาจ แล้วเจอกัน
นี่คือ
อัลบั้มเต็มของพวกเรา
ใช่ ทู เอ เอฟ เก้า เกินคาด
ใช่แล้วนี่เราไปตากแดดถ่ายกันมา ออกมาเป็นอัลบั้มเรียบร้อยแล้ว
แล้วไม่ใช่มีแค่เพลงเพลงอะไรอย่างเดียวเท่านั้น มี photobook ด้วยปกอัลบั้มกับ photobook ของเราไปถ่ายที่ไหนกันมาคะใบหม่อน
วีวิลล่าหัวหินค่ะ
ใช่
มาก
สวยมาก ก็อยากให้จะเข้าไปดูกันนะคะ ว่าแบบดูดิลงทะเลนะ
นี่นี่คนนี้คนนี้
สวยงามขนาดไหนสถานที่ที่พวกเราไปถ่ายทำนะคะก็เป็นรีสอร์ทสุดหรูซึ่งห้องเนี่ยใหญ่มากนี่ตรงนี้ก็เป็นสวนระบงระเบียงอะไรนั่งเล่นอูคูเลเล่พวกเราก็ต้องขอขอบคุณนะคะทางวีวิลล่าหัวหินที่ให้สถานที่เนี่ยพวกเราไปถ่ายปกอัลบั้มแล้วก็ photobook ของเราออกมาสวยงาม
สวยงามขนาดนี้
แล้ว
นี่
เร่งมากเลยค่ะ จะต้องเปลี่ยนให้เสร็จภายในสิบนาทีตามที่คุณเบียร์สั่งนะคะ
เอ่ออะไรแท้มาล่ะคะเสื้อ
แมงสาบครับ
เรื่องเล็กๆ ไม่เจ็บหรอกไกลหัวใจ
สวัสดีครับ วันนี้พบกับรายการคุยแหกโค้ง
หลอดไฟกับหัวไบค์อันไหนสว่างกว่ากันฮะ
ตอนนี้นะครับน้องๆของเรานะครับก็กำลังจะเตรียมตัวที่จะเริ่มกับคอนเสิร์ตนี้แล้วนะครับ